ไม่มีซีซีเลยอะเอาตอนนี้อะ
ได้อยู่ครับได้อยู่กดเลยครับถ้าจะเล่นตัวไหนก็เล่นไปเลยครับ ฟิล์มสองตัวนี้ตัวไหนดี นาคอสดีกว่านะนาคอสเก่งกว่าเยอะ
อืม
<laughs>
อะไรอะ
ทีมว่า อาร์ โอ อี ไหม โอ้โห ชนะแล้ว ชนะแล้วนี่ต้องเล่นหรอกพวกเรา
มานาหมดอะ
โอเคครับ
เป็นแค่นี้
เอา มาทำอะไรตรงนี้กาลีน้อย หืม อยู่ดีก็เดินมา
อันดับหนึ่งของภาคเลยเหรอ
อยู่แล้วครับผมอันดับหนึ่งของของของโลกของโลก
<laughs> ภาคไหนอะ
อีสานครับผมภาคอีสานครับ
จังหวัดอะไรอะ
ผมอยู่ศรีเกษครับ ครับ พี่อยู่ที่ไหน
อยู่ อยู่บนใกล้หอปะ
อ้าว เล่นกันมุก ลงไวลิลงไวลิ ลงไวลิ
โอ้
เรียบร้อยว่าวสอง สยองขวัญ มึงห้าวกูกล้าฮะ
อ๋อเดี๋ยว
มึง นี่นี่ ต้องกลัวต้องกลัวผมมาแล้ว
อืม
อืม มาแล้วมาแล้วไม่ต้องกลัวเออ
เอ๊ะ
กาลีมันห้าวเนาะอยากตายหรือเปล่าเล่นอย่างเงี้ย อยากตายเหรอ อะไรอ่ะทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตู้ม ระเบิดไปโก๊กก็คัน
โอ้โห
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ผมแล้วผมบอกแล้วชนะ ผมบอกแล้วว่าชนะ
คุณที่แบกค่ะ
แกเป็นเบนเทน พอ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  ไอ้แม่งรบกวนสมาธิเล่นมาบ่อยแล้ว ช่วยตีก่อนพี่เพิ่งไป อ่ะเขาโดนขี้เนี่ยแรงอ่ะ ไปทดสอบแล้ว เราตีคีมาประมาณสี่ห้าตัว แรงมากแรงมาก โอ้ยปิง โอเคหายปิงแล้ว ตีมันดีๆ
เอาฟัก
เอาฟิล์มเงียบเหรอ เขาบอกแล้วให้ฟิล์มไปร้อง ไปฝึกร้องเพลงเบนเทนมายังไม่ยอมร้อง สนุกไหม เออ สวยครับสวย โอ้สโลว์ยังวะ
โคตรเท่
เพลงเบนเทนสนุกจะตายฟิล์มไม่ยอมร้อง
แป๊บนะฮะ
และเรื่องราวเริ่มตั้งแต่ผมเจอนาฬิกาเอเลี่ยนแปลกๆ <laughs> I love to love I I love zero two ชื่อมัน ดีจริงๆ
มาหมดแล้วอะ แข็ง
เปิดเบาๆหน่อยน้องน้องชาย
ไปรีลงละ
โอ้ย
ต้องกลัวต้องกลัวโบกเลย ช่วยอยู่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  ดูเป็นกำลังใจอยู่ห่าง
มาหมดอ่ะ
ๆโอเคครับ
เป็นแค่นี้
เอา มาทำอะไรตรงนี้กาลีน้อย หืม อยู่ดีก็เดินมา
อันดับหนึ่งของภาคเลยเหรอ
อยู่แล้วครับผมอันดับหนึ่งของของของโลกของโลก
<laughs> ภาคไหนอะ
อีสานครับผมภาคอีสานครับ
จังหวัดอะไรอะ
ผมอยู่ศรีเกษครับ
อืมเขาอยู่ไกลๆ
แล้วคุณอยู่ที่ไหนครับ พี่อยู่ที่ไหนอะ
อยู่บน อยู่บนใกล้หอปะ
ก็ก็มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ไม่ใช่ครับอุบลก็ใกล้ๆแล้วเนี่ย
โคตรเท่
เรียนไหนอะ
ฮะ พูดอะไรอ่ะ
เรียนอยู่ไหนอะ
โรงเรียนครับโรงเรียน
อ๋ออยู่มัธยม
โคตรเท่
ใช่ครับมัธยมครับผม
มอไหนอะ
มสี่ครับมสี่
เอาดี
เอ๊ะอยู่มไหนครับเนี่ย
อยู่ขึ้นปีสี่อะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหฟิกเกอร์ไม่หา
ตายแล้วครับซูก้า
ล่างเจ็บเยอะเลยนะ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป ยอระวังด้วยยอเพื่อน
แต่ว่าน่าจะกลับบ้านละ
ไอรีหายครับไอรีหาย เฮ้ยมังกรหรือเปล่า เงียบๆแปลกๆเอามังกรได้ดีกว่าปะ
นั่นน่ะ มันจะมาช่วยฟาร์มเรา
อุ้ยอืมไก่เกิน
อืม
ตีมังกรดูเลือดต่อครับฟิล์ม โอ้
ขยันดีจังเลย
อะไรใช่มันตีเหมือนกัน อยู่ข้างบนนะ รอจังหวะได้ได้เออนี่นี่นี่จังหวะนี้แหละเราต้องถอยจังหวะนี้เราต้องถอย
ไม่ได้บอกหรอกมันวิ่งมาบวกเลยอ่ะ
ได้ได้
นี่ อะไรอ่ะ เอาป้อมได้ป่าวะ ไม่ได้หรอก
โคตรสุด แวว
เฮ้ยแพนด้า เฮ้ยมันโดด <laughs> โดดผิดที่
ไปปะนะ
ไวครับไว
กำลังไปไปกำลัง
นี่
ได้
ไม่
อยู่แล้วฟิล์มอยู่แล้ว
โคตรเท่
อยู่แล้วอยู่แล้ว เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆเมื่อกี้ถ้าเป็นนาเขาเขาก็หนีกันหมดแล้วแหละ แต่ที่ทำเมื่อกี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม แบบ บับแดงไงอยากได้บับแดงอ่ะ เข้าใจใช่ไหมฟิล์มเข้าใจใช่ไหมเออเข้าใจก็ดีแล้ว เอาได้เอาได้
อะไรเนี่ยเรายังไม่ตอบเลย
น่าต่อเลย ไปที่เลยเหรอ ใกล้ๆก็ได้ต้องไปถึงเลยหรอก โอ้ใบลาด มา มาครับ
โอ้โหเจ็บเจ็บ
เรากลับบ้านไป
เจ็บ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 
เออฟิล์ม
ว้าว
เป็นแฟนก็ตายแต่เพื่อนดิฟิล์ม
ดีๆไม่ได้เลย โอเคมันต้องกลับแล้ว กลับไม่ต้องวาร์ปเลย
โอ้ เออเราไม่ได้ป้อมสักป้อมเลยเนี่ยว่ะ ต้องเอาสักหน่อยละ ระดับค่ากาลี อ้าว เรื่องวุ่นๆของ <laughs> เรื่องวุ่นๆของ ของวัยรุ่นกาลีอ่ะฟิล์ม เอาเรื่องนั้นอ่ะ
เอาไปเรียบร้อย
อ้าวฟิล์มไปกันบนหน่อยไหม
ทำไมมันรู้วะ
มันโปรครับมันโปร
วิ่งทันเลยวิ่งทัน
เองทำได้อยู่แล้วฟิล์ม
ข้อมูลแตก
เออทำได้อยู่แล้ว ระดับเองแล้ว เรื่องลาดเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เองทำได้ทุกอย่างเพื่อเพื่อการลาดเรารู้
เขาปลอมเลยเหรอ
โอ้ยถูกต้อง
<laughs> ตีป้อมบนได้ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฟิล์มเองมาดักหลังป้อมบนดิ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งล่างเรียบร้อยแล้ว
มังกรตีป้อมไว้อยู่ไม่ต้องกลัว
บัฟฟ้ามันอยู่
ซูก้าในพุ่มหญ้าบ่
ไม่
<laughs> ก็มาดีก็มาดี อุ้ย ลงมาแล้วไปเองก็ได้ โอเคครับ
เร็ว
ฮะ นั่นอยู่ตรงเตียงด้านนอก นอนใส่ตุ๊กตาไปก่อนเดี๋ยวให้
อืม หืม
พระเจ้าเราโคตรเรื่องเลย
ได้นะเนี่ย
พระเจ้าโคตรเอาเรื่อง หนึ่ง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 อันดับหนึ่งตลอดกาล ลงไอริลงไอริ ลงไอริ
โอ้
เรียบร้อยว่าวสอง สยองขวัญ มึงห้าวซูก้าฮะ
ยอดยอด
มึง นี่ เฮ้ย ผมมาแล้วผมมาแล้วต้องกลัวต้อง
โห
ต้องกลัวต้องกลัวผมมาแล้ว
อืม
นี่ มาแล้วผมมาแล้วต้องกลัวเออ
เอ๊ะ
กาลีมันห้าวเนาะอยากตายเปล่าเลยเล่นอย่างเงี้ย อยากตายเหรอ อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบน้องเล่นที่บอกไง เท่าไหร่เอา dark มาฟิล์มไหม เฮ้ยฟิล์มเอา dark ดิ
เราอยู่กับไบดีกว่า
รู้จัก dark ไหมดิ เรียบร้อยใบไม่เล่นด้วย อย่าร้องฟิล์ม
ทำไมไม่เล่นด้วยแล้วเราไปเล่นกับไบดีกว่า
เออไม่ไม่ตลกฟิล์มไม่ตลก บัฟแดงไปหมดแล้วนะ แจกจ่ายให้ยอนหน่อยก็ได้ ไปบนนะ ให้เหรอ เอาป้อมกลางดีกว่าป้อมกลางน่าจะเอาง่าย อ้าว <laughs> ตายตัวหนึ่ง ไปบนนะ บอกก็บอกแล้วนะ
โอ้โหโคตรนัว
อย่าอยู่ที่พี่
ต้องกลางนี้
เห็นไหมครับโคตรสวยเฮ้ย
ต้องห่วง
โอ้
ตีป้อมอยู่ เอ้ยป้อมอย่าตีกูดิ อะไรอ่ะทำอะไรกัน <laughs> โอ้ย ช้างอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่ตีช้างมาตีกู
ผมไม่มีใคร
จบไหม
เว้นที่เรานี่แหละ
จบเลยไหม <laughs> เอาเลยเนี่ย จบเลย
อะไรมัน นี้
ก็จบเลยกลัวอะไรเรา ตู้ ระเบิดไปโก๊กคัน
อ๋อ
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว หมดแล้วผมบอกแล้วชนะ ผมบอกแล้วว่าชนะ
คนที่แบกค่ะ
อยู่แล้วครับ โอ้โห โอ้ฟิล์มน่าเสียดาย
ไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้วชดเชยเหรอ
เออมันรู้สึกแปลกๆ
มันรู้สึกแปลก